ลองนึกดูเขาอาจเป็นเพื่อนลูกหรือเพื่อนของเพื่อนนะหรือเขาอาจเป็นคนที่ลูกเคยได้ยินชื่อหรือลูกรู้จักสักอย่าง
ไม่กับพ่อหนูไม่เคยเห็นเขาเลยอะหนูไม่รู้จริงๆนะคะ
งั้นทำไม ลูกถึงดูกลัวแบบนั้นล่ะ
ไม่เอาน่านายจะสอบสวนเธอทำไมเธอก็กลัวสิเธอยังเป็นเด็กเรีย หนูไปเถอะนะ เดี๋ยวลุงจัดการเอง ลุงบอกให้ไป นี่ นายทำอะไรเหรอทำไมนายถามเธอยังกับเป็นอาชญากร
รู้ไหมทำไมฉันถามเธออย่างนั้นเพราะเธอเคยใส่ร้ายปาจี
เธอทำผิดไปแล้วเธอก็ขอโทษแล้วไง
เธอทำมัน2 ครั้งนะ
แล้วเธอก็ขอโทษทั้งสองครั้ง นายจะถามเธอซ้ำอีกทำไมกันเล่า
แล้วจะให้ฉันถามใครล่ะวิกรมฉันถามรันบีเขาบอกไม่รู้จักถ้ารีอากับรันบีไม่รู้จักเข้ามาปาร์ตี้ได้ยังไง พวกเราอยู่ที่นี่แต่ปาจีกำลังอยู่ในคุกนะ
ฉันเข้าใจปัญหาของนายแต่นายตัดสินรีอาจากสิ่งที่เธอทำในอดีตไม่ได้
ฉันไม่ได้ตัดสินเธอฉันไม่ได้พูดว่าเธอทำแต่ว่า ฉันจะถามคนที่ ฉันสงสัยมันง่ายสำหรับฉันหรือไงที่ถามรีอาอย่างนั้นฉันต้องทำ
แล้วนายจะไปไหน
สถานีตำรวจจะไปดูว่าจะทำอะไรได้บ้างเรื่องนี้มันยุ่งขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ใช่หน้าฉันกลัวพ่อของรีอาฉลาดนะเขาจะต้องรู้ความจริงแน่ฉันแน่ใจ โอ้พระเจ้าพระเจ้าช่วยหนูด้วยนะคะได้โปรดแล้วค่ะ
แค่เธอเหรอแล้วฉันล่ะ
ฉันหมายความว่าพวกเราก็ไม่ต่างกันพวกเราทำมันด้วยกันนะพระเจ้าจะช่วยเราทั้งคู่ถ้าพวกเราถูกจับได้เราก็จะโดนด้วยกันนะ
ทำไมเธอต้องทำให้ฉันกลัวด้วยพูดเรื่องดีๆสิ
ฉันควรจะพูดอะไรล่ะฉันควรคิดเรื่องดีๆเหรอฉันคิดไม่ออกนี่นาในหัวฉันน่ะคิดแต่เรื่องที่พวกเราจะถูกจับอะทำยังไงดี
คือ
รีอาพ่อเธอว่ายังไงบ้างเขาพูดอะไรไหม
เขาไม่ได้พูดถึงพวกเราใช่ไหม
ฉันหมายความว่าเขาไม่รู้อะไรเลยใช่ไหม
เงียบเดี๋ยวนี้เลยทั้งคู่เลยนะ ทีแรกพ่อก็เอาแต่ตั้งคำถามฉันมาตอนเนี้ยพวกเธอก็ถามอีกให้ฉันพักบ้างไม่ได้หรือยังไงกันเนี่ยฮะเงียบเดี๋ยวนี้เลย
รีอา บอกพวกเราสิว่าเกิดอะไรขึ้นพวกเรากังวลนะ
บอกมาสิว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
ฉันจะบอกพ่อของฉันถามฉันเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย
แล้วไงต่อล่ะ
ลุงวิกรมมาพอดีฉันก็เลยรอดมาได้น่ะไม่อย่างนั้นพ่อคงรู้ทุกเรื่องทุกอย่างเพราะเห็นฉันประมาทนะสิรู้มะ
นี่เธอพูดอะไรเนี่ย
หมายความว่ายังไงเธอสารภาพทุกอย่างเหรอ
ฉันไม่ได้สารภาพนะแต่ เขาเป็นพ่อของฉันอะเขาดูฉันออกอยู่แล้วเขาอ่านจากสีหน้าของฉันว่าฉันเป็นคนทำอะฉันรู้ว่าพ่อเนี่ยไม่พอใจมากตอนที่ปราจีถูกจับแต่ทำไมเขาถึงต้องเป็นห่วงเธอมากขนาดนั้นทำไมเขาถึงชอบปราจีขนาดนั้นเขายิงคำถามใส่ฉันใหญ่เลยนะฉันสงสัยจริงๆว่าปราจีกลายเป็นคนโปรดของพ่อตั้งแต่เมื่อไหร่กันทำไมเขาถึงได้ชอบเธอขนาดนั้นกันเนี่ย
นั่นก็เพราะว่าเธอน่ะจนนะสิ
ใช่เธอบอกพวกเราไม่ใช่เหรอว่าปราจีน่ะชอบร้องไห้ต่อหน้าพ่อเธอนะ
เธอร้องไห้แล้วพ่อเธอก็ใจอ่อน
เธอไม่พลาดโอกาสที่จะบอกพ่อฉันว่าเธอไม่มีพ่อและเธอก็คิดถึงพ่อของเธอมากถ้าพ่อของเธอตายแล้วทำไมต้องมาติดตามพ่อของฉันด้วยล่ะเขาเป็นพ่อของฉันนะไม่ใช่ของเธอ
จริงเหรอเนี่ย
แต่ฉันมีความสุขจริงๆนะที่อาจารย์ใหญ่ไล่เธอออกจากมหาลัยนะฉันมีความสุขมากเลยล่ะ
ใช่เลย
แม้ว่าเขาจะไม่ทำแบบนั้นมันก็ยังโอเคนะเธอมาเรียนมหาลัยหลังจากที่ถูกจับไม่ได้อยู่แล้ว ฉันคิดว่าพวกเขาคงไม่ปล่อยเธอเร็วๆนี้แน่นอน นี่ใครโทรมาเนี่ย ฮัลโหล
เรีย เจอกันที่ร้าน Coffee House
ทำไมอ่ะ
ฉันอยากคุยเรื่องสำคัญกับเธอ
ก็บอกฉันทางโทรศัพท์ก็ได้นี่นะ
ไม่ได้ฉันจะบอกเธอต่อหน้า มาเจอฉันตอน3 โมงตรงอย่าสายล่ะ
เร็วเข้าสิเร็วเข้าเร็วเข้าตีเขาเลยตีเลยแบบนั้นแหละโถเอ้ยไม่นะฉันทำอะไรอยู่เนี่ย ไม่เอาหน้าโอ้โห แบบนั้นแหละ <laughs> ยิงเลยดีมากนั่นแหละไม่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 ยิงสิบ้าเอ้ย ยิงสิยิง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 แบบนั้นแหละใช่แล้วใช่แล้วโอ้โหวู้ yes
เฮ้ย
ฮะ
ทำอะไร ที่นี่ไม่ใช่สนามเด็กเล่นนี่สถานีตำรวจจะมาเล่นเกมอยู่ได้
สารวัตรบอกผมสิว่าผมทำอะไรที่นี่ได้บ้างอะ
พวกเมรานี่บ้าบอแบบนี้กันหมดเลยแทนที่จะตอบคำถามแต่ว่ามาเถียงฉันน่ะคุณครับดันบีเกิดอะไรขึ้นน่ะ
คือนายใหญ่ที่จริงแล้ว
เขานี่เหลือเชื่อจริง
ไม่ครับรอเดี๋ยวครับนายใหญ่ผมตั้งใจทำให้เขาโกรธผมก็คิดว่าเขาเหมือนกับตำรวจคนอื่นๆแต่ว่าที่จริงแล้วเขาซื่อสัตย์มากเลยครับผมต้อง
นี่นายทดสอบฉันหรือไงนี่คุณใจเย็นก่อนสิจะทำอะไรเขายังไม่โตเลยดันบี
ขอโทษด้วยนะ
อย่าทำแบบนั้นอีกนะโอเค
ผมขอโทษนะครับ
คุณครับ ใจเย็น คือว่า มีอะไรคืบหน้าเรื่องคดีไหมนี่คุณเมรามาต้องใช้เวลาไม่ใช่ว่าชั่วข้ามคืนนั่นก็เพราะคุณไม่จริงจังนะสิโถ่เอ้ย ขอโทษที นี่คุณตามกฎหมายนี่ถือว่าเป็นคดีใหญ่นะไม่อย่างนั้นปราจีคงได้รับการประกันตัวไปแล้วล่ะครับ หมายความว่าไงศาลปฏิเสธให้การประกันตัวปราจีน่ะ ให้ตาย คุณน่าจะ ตอนนี้ คุณ ขอเจอปราจีได้ไหมครับ ขอร้องนะโอเคแต่แค่2 นาทีนะครับประวินพาเขาไปหาปราจีหน่อยไป
ได้ครับ
คุกหมายเลข2นะพาเข้าไปที่ห้องนั้น
หนูไม่เครียดแล้วล่ะค่ะแม่ แม่น่าจะจุ๊บหนูเมื่อคืนหนูจะได้หลับฝันดี
ผู้พิพากษาไม่ยอมให้ประกันตัวครับศาลอยากทำให้รัดกุมเพราะว่าคดีนี้เป็นคดีใหญ่สำหรับพวกเขา
แม่ไม่ได้กังวลเลยนะ
ค่ะ หนูรู้ว่าแม่ไม่กังวล หนูจุ๊บแม่น่ะเป็นการเตือนว่าเวลาที่แม่หมดหวัง แม่จะนึกถึงเวลาพวกนี้ มันจะทำให้แม่เข้มแข็งขึ้นค่ะ ดีไหมล่ะคะ
แม่เอาชิปนีผัดผักมาให้ ค่อยๆนะลูก
อาหารที่แม่ทำให้ หนูจะเก็บมันไว้ค่ะ แม้ว่าตัวจะอยู่ในคุก แต่ว่าในใจหนู จะรู้สึกเหมือนอยู่บ้านค่ะ
นี่เดี๋ยวนะ ให้แม่ป้อนนะ มันทำให้แม่มีความสุข
พอแล้วค่ะ พูดออกมาสิแม่ ถ้าแม่เก็บมันเอาไว้แม่จะเจ็บนะคะ
เขาไม่ให้ลูกประกันตัว
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ดีแล้วค่ะที่หนูไม่ได้ประกันตัวนะถ้าหนูได้ประกันตัว พวกเขาคงได้กลับบ้านกันไปแล้ว หนูคงไม่มีโอกาสแบบนี้ คราวนี้หนูก็จะขอให้แม่ทำเผือกผัดเผ็ดมาเป็นอาหารเย็นให้หนู ไม่เอาน้ำราดนะคะ
แม่นึกว่าแม่จะช่วยลูกออกมาได้แต่ว่าแม่ล้มเหลวนะจ๊ะขอโทษนะ แม่ไม่ได้ตั้งใจ
แม่คะแม่พูดแบบนั้นทำไม
แม่จะพูดอะไรได้อีก แม่ทำอะไรเพื่อลูกไม่ได้ แม่ประกันลูกออกมาไม่ได้แม่ล้มเหลว แม่ทำไม่ได้
ดูหนูสิคะ แม่สอนให้หนูเผชิญหน้ากับอุปสรรคในชีวิต แล้วก็เอาชนะมันไงคะจำได้ไหม ก็จะไม่มีทางล้มเหลวใช่ไหมคะ หนูต้องเตือนแม่เรื่องนั้นด้วยเหรอคะ มันไม่เป็นไรค่ะที่หนูอยู่ในคุกโลกยังไม่สิ้นสักหน่อย
นี่เงียบนะ ลูกพูดแบบนี้ก็เพื่อให้แม่รู้สึกดีแม่รู้ว่าลูกไม่ได้ ลูกไม่โอเค ลูกพูดเพื่อให้แม่ไม่เสียใจใช่ไหมล่ะ แม่เห็นลูกอยู่ในคุกแม่รู้สึกใจสลาย แม่คิดว่าแม่ ไม่รู้ว่าทำไมศาลถึงไม่อนุญาตนะ
แม่คะมันไม่ใช่คดีเล็กๆเลยนะไม่เป็นไรค่ะถ้าเขาไม่ให้พวกเราก็หาวิธีอื่นเอาพวกเราไม่ควรจะหมดหวังนะคะแม่
แม่ไม่ได้หมดหวัง พวกเรายื่นศาลอุทธรณ์ก็ได้ แม่มั่นใจว่าพวกเขาจะให้ลูกประกันตัว ลูก ไม่ต้องกลัวนะแม่
แม่คะแม่ฟังหนูก่อนสิหนูไม่ได้กลัวนะคะ แม่ก็อย่ากลัวด้วยเหมือนกันนะ แม่คะ
มีอะไรเหรอครับนายใหญ่
เฮ้ ทำไมเธอดูไม่สบายใจ ฉันให้เธอย้ายมาห้องดีกว่าเดิมแล้วนะ
ค่ะ ฉันได้บริการแบบโรงแรม5 ดาว ฉันไม่ควรที่จะไม่พอใจ
ฉันขอโทษที่ใช้เวลานาน ฉันพยายามอยู่ ฉันจะเอาเธอออกมาให้ได้ ฉันสัญญาเลย ฉันจะช่วยให้ได้
ฉันรู้ค่ะว่าคุณจะช่วยฉันออกไป แล้วคุณขอโทษฉันทำไม ฉันรู้ว่าคุณเชื่อฉัน ฉันรู้ค่ะ ฉันไม่ชอบที่นี่หรอกค่ะ แต่ว่าฉันจัดการได้ค่ะ เพราะฉะนั้นฉันรู้ว่าคุณพยายามอยู่ อย่าพูดว่าคุณจะใช้เวลานาน
ฉันจะไม่พูดอย่างนั้น
คุณมาที่นี่ก็เพื่อฉัน นั่นมีความหมายสำหรับฉันค่ะ ฉันหวังว่าคุณจะรู้
ปราจีช่วยบอกให้เขากินอะไรบ้างสิตั้งแต่เธอถูกจับเขาก็ไม่กินอะไรเลยเชื่อฉันเถอะนะ
ฉันกินแล้ว
จริงเหรอครับ
กินไปตั้งเยอะนะ
แล้วอาหารเช้ากินหรือยัง
กินจนอิ่มเลย
แล้วกินอะไรเป็นอาหารเช้า
มันฝรั่งทอด
เห็นไหมล่ะ เธอช่วยพูดกับเขาทีสิเขาอาจจะฟังเธอนะ
นี่ฉันพานายมานี่เพื่อนายมาขอเธอว่าฉันเหรอ
คุณไม่ได้กินอาหารและยิ่งไปกว่านั้น คุณกำลังโกหกด้วย คุณได้กินอะไรหรือเปล่าคะ มองหน้าฉันแล้วก็พูดค่ะ
ไม่มีปัญหาอะไรเนี่ย
ก็นายใหญ่ไม่ได้กินนี่
ฉันอยากเตะนายจริงๆแล้วยังไงถ้าเกิดไม่ได้กินไม่สำคัญนะ ฉันมาเพื่อคุยกับเธอ อาหารนี่
แม่ของฉันทำมาให้นะคะ
แม่เธอทำเธอก็กินสิ
ฉันกินไม่หมดหรอกค่ะ แล้วก็ไม่ชอบกินคนเดียวด้วย มากินด้วยกันนะคะ อ้าปากสิ
เธอกินสิ
ฉันไม่ได้กำลังขอนะคะ อ้าปากค่ะ คุณเป็นอะไรคะ
ไม่ ไม่มีอะไรมันอร่อย อร่อยมากแล้วก็ มันร้อนด้วย
ค่ะ แม่เพิ่งมาที่นี่นะคะ เพิ่งจะกลับไปเมื่อกี้เอง
เพิ่งกลับเหรอ
ค่ะ อันนี้คุณจะไปไหนคะ
ไปตามแม่เธอ
หนูรู้ว่าแม่ไม่ได้กังวลค่ะ หนูจุ๊บแม่น่ะเป็นการเตือนว่าเวลาที่แม่หมดหวังแม่ควรจะนึกถึงเวลาพวกนี้
ปราจีสร้างความมั่นใจให้ฉัน และฉันก็ปลอบเธอแต่ฉันมองไม่เห็นความหวังเลย พระเจ้าได้โปรดนำทางลูกด้วย ต้องมีใครสักคนที่ช่วยพวกเราได้สิ
ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าพวกเขาไม่ให้พวกเราก็หาวิธีอื่น เราไม่ควรหมดหวังนะคะ
ถ้าฉันหาทางไม่ได้ฉันก็จะสร้างมันขึ้นมาแม้ว่าฉันจะมองไม่เห็นความหวังแต่ฉันก็จะสู้ฉันจะหาคนที่ทำแบบนี้กับลูกสาวของฉันให้ได้ฉันจะไม่ยอมแพ้
นายมาที่นี่กับเขาทำไม
ทำไมล่ะฉันมาที่นี่ไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่ นายต้องคิดว่าฉันมีความผิดแน่ แบบนั้นหรือเปล่าล่ะ
เปล่านะ ฉันไม่ได้คิดว่าเธอผิดเลย
ฉันคิดว่านาย คงจะสงสัยฉันเหมือนคนอื่นๆนะ ทำไมนายถึงมองฉันแบบนั้นล่ะ
ประจีเธอเชื่อใจนายใหญ่ใช่ไหม แล้วเธอเองก็เชื่อในตัวแม่ของเธอเหมือนกันฉันพูดถูกไหม สิ่งที่พวกเขาคิดกับเธอและวิธีที่พวกเขาทำกับเธอมันสำคัญกับเธอมากนะพวกเขารักเธอ ทำไมเธอต้องสนคนอื่นด้วยล่ะว่าพวกเขาจะคิดยังไงสิ่งที่คนอื่นพูดหรือว่าคิดมันไม่ได้สำคัญกับเธอสักหน่อยนะปราจี ทำไมต้องคิดมากด้วยล่ะ
ฉันเห็นว่านาย ก็เชื่อในตัวเขาฉันหมายความว่านายก็ชอบเขาใช่ไหม
ฉันรักเขาเลยล่ะฉันเคารพเขา เขาเป็นโลกทั้งใบของฉันเลย ฉันหมายความว่า เขาเป็นทุกอย่างสำหรับฉัน
แล้วเขาล่ะ
เขาก็แคร์ฉันมากฉันไม่รู้สิ นี่เธอรู้ไหมปราจี พ่อของฉันคิดว่าฉันไม่มีความสามารถมากพอแต่ว่านายใหญ่คิดว่าฉันทำได้ เขาอยากให้ฉันเป็นร็อกสตาร์
งั้นทำไมนายไม่ทำล่ะ
ก็มันไม่ได้ง่ายแบบนั้นนะสิ ชีวิตของฉันมันซับซ้อน แม่กับพ่อของฉันคาดหวังอีกอย่างจากฉันแล้วมันก็ไม่ง่ายเลย นายใหญ่คนเดียวเท่านั้นแหละ เป็นคนเดียวที่เข้าใจในสิ่งที่ฉันคิดและฉันอยากจะเป็นเขาเข้าใจฉัน ฉันอธิบายให้ฟังนะเธอเคยรู้สึกหมดหวังในชีวิตหรือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่รู้จะทำยังไงบ้างไหม เธอแยกสิ่งที่ถูกผิดไม่ได้และรู้สึกหดหู่กับมันมันเกิดขึ้นกับทุกคนเลยแล้วฉันคิดว่าเธอก็คงจะเคยเป็นเหมือนกัน ในช่วงเวลาแบบนั้นมีคนหนึ่งที่แสดงทางที่ถูกให้กับเธอ คนที่สอนให้เธอเดินไปทางถูกคนคนนั้นสนับสนุนเธอและเขาก็รักเธอเขากลายเป็นฮีโร่ของเธอ นั่นแหละนายใหญ่เป็นคนคนนั้นเป็นคนคนนั้นในชีวิตของฉัน ฉันพยายามที่จะอธิบายทุกอย่างแต่ฉันหาคำที่เหมาะสมเพื่อที่จะมาชมเขาไม่ได้เลยฉันไม่รู้จะพูดยังไง
ฉันดีใจ ที่เราเห็นด้วยเหมือนกันนะ
ใช่แล้วล่ะแค่อย่างเดียว
ฉันขอโทษ
ขอโทษเหรอ
ก็ พ่อของนายนะเขา ขอให้ฉันทำงานกับนาย แต่ว่าฉัน
ไม่เอาหน้าปราจีช่างมันเถอะ ช้าก็ดีกว่าไม่ทำเลยไม่เป็นไรเลยฉันแค่อยากให้เธอออกไปจากที่นี่แล้วพอหมดเรื่องยุ่งๆพวกนี้แล้วเธอก็มาทำงานที่ออฟฟิศฉันได้นะฉันรู้ว่าฉันดูไม่เหมือนหัวหน้าที่อันตรายแต่ฉันเป็นหัวหน้าแย่ๆได้นะ
ฉันขอถามอะไรแต่ตอบตรงๆได้ไหม
ได้สิแน่นอนเลยฉันเคยโกหกเธอเมื่อไหร่ล่ะ อ๋อโอเคโอเคก็ได้เลย ปกติแล้วฉันไม่โกหกในเวลาแบบนี้
ก็ได้งั้นฉันจะถามนะ บอกฉันหน่อยว่าอาจารย์ใหญ่เขาไม่พอใจฉันหรือเปล่าเขาได้พูดอะไรไหมบอกฉันหน่อยสิ
ไม่เนี่ยเธอบ้าหรือเปล่าเขาไม่ได้โกรธเธอเลยความจริงแล้วอาจารย์ใหญ่บอกไม่ให้พูดเรื่องเธอจนกว่าจะรู้ความจริง
เขาพูดแบบนั้นจริงเหรอ
ใช่สิเขาพูดด้วยนะว่าเธอเป็นนักศึกษาที่ดีเขาชมเธอว่าเธอเนี่ยเก่งทุกวิชาเก่งทุกด้านเลยนะนี่เธอได้ท็อปทุกวิชาเลยเหรอ
ตั้งแต่ฉันเป็นเด็กแล้วล่ะ
แน่นอนตั้งแต่เธอเป็นเด็กฉันจะบอกความลับให้เธอนะตั้งแต่เด็กเนี่ยฉันเก่งทุกอย่างเลยยกเว้นเรื่องเรียน เฮ้ย มีอะไร
ไม่มีอะไรคุยกับนายแล้วทำให้ฉันนึกถึงทุกอย่าง ทั้งมหาลัยบ้านที่ทำงาน ฉันคิดถึงมันทั้งหมดเลย
มีบางอย่างระหว่างแม่ของปราจีกับฉันความเชื่อมโยง ตอนที่เธอร้องไห้ตอนออกไปหัวใจของฉันก็วูบไปด้วย แม้ว่าฉันไม่รู้จักเธอก็ตามฉันมองเธอทำไมนะทำไมถึงรู้สึกอยากหยุดเธอไว้แล้วปลอบเธอทั้งที่ไม่รู้จักกันตอนไปบ้านเธอ ฉันก็ไม่ได้เจอเธอ ที่จริงไม่เคยเห็นเลยคนเราจะรู้สึกอย่างนี้กับคนอื่นได้เหรอ ความรู้สึกแปลกๆนี้ ฉันให้กับปราจี ปราจี แม่ของเธอกับฉันเชื่อมโยงกันเพราะปราจี เธอเป็นคนเดียวที่เชื่อมโยงพวกเรา เป็นสาเหตุที่ทำให้ฉันรู้สึกแบบนี้ ฉันรู้สึกแย่เรื่องปราจี แล้วก็รู้สึกแย่แทนแม่เธอด้วย